ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นแหละ หนูโคตรรำคาญแม่เลย
เดี๋ยวแม่ก็จะกลับแล้วไม่ทำให้ระดาเดือดร้อนแล้วล่ะลูก
แม่
แม่เป็นคนคอยดูแลเราในทุกๆอย่าง คอยจู้จี้จุกจิกเราในทุกๆเรื่อง แล้วแม่เคยคิดไหม ว่าถ้าเกิดวันหนึ่งแม่เป็นอะไรขึ้นมา เราสองคนจะอยู่ยังไงอะพี่ไฟ เราจะทำไงกันดีอะ
แม่ นี่แม่ออกจากโรงพยาบาลทำไมเนี่ย
โอ้ยที่โรงพยาบาลมันเหงา มันเงียบ มันโอ้แม่อึดอัดนะแม่ไม่ชิน
พี่ไฟ แล้วทำไมพี่ถึงไม่ห้ามแม่อะพี่ก็รู้นี่ผลตรวจมันยังออกไม่เสร็จ
แกก็รู้นี่ว่าแม่เป็นคนยังไงอะถ้าแม่คิดจะทำอะไรอะใครจะห้ามได้เหรอ
ตั้งแต่แม่กลับมาจากโรงพยาบาลก็ปกติดีตลอดเลยนะ ปกติเหมือนไม่เคยป่วย ไม่เคยไปโรงพยาบาลมาก่อน จนกระทั่ง
ละลายเนื้อด้วยเกลือก่อน เนื้อเนี่ยจะได้นุ่มๆ จากนั้นก็ใส่เกลือไป1ช้อน แล้วก็น้ำมันอีกนิดนึง เพื่อให้ผักเนี่ยสวยแล้วก็แวววาว
โอเคค่ะแม่ หนูจำได้แล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูไปเอาไดอารี่มาจดดีกว่า ฉันเห็นไดอารี่ของแม่ ที่แท้ความนิ่งเฉยไม่ใส่ใจของแม่ ทั้งหมดก็แค่แกล้งทำทั้งนั้น
ละลายเนื้อด้วยเกลือเล็กน้อยก่อน เพื่อให้เนื้อเนี่ยนุ่มอร่อย
แม่คะ
ไฟเนี่ยเขาน้ำตาลในเลือดสูง ต้องวัดน้ำตาลตลอด และอีกอย่างก็ป่วยเป็นโรคข้อ จะต้องคอยนวดให้เขานะลูกนะ ส่วนเรื่องกับข้าว ก็ต้องทำแบบรักษาสุขภาพ เพราะเขาจะทานอาหารที่ต้องมีประโยชน์ และเวลาเราอยู่ที่ทำงาน เราจะต้องมีเพื่อนเยอะๆนะลูกนะ จะได้ไม่มีคนรังแกเราได้ เข้าใจไหม หนูจะต้องเข้มแข็งนะลูกนะ
แม่ไม่ต้องห่วงนะ หนูดูแลตัวเองได้
แม่ว่า แม่คงจะทนไม่ไหวแล้วล่ะ
ภายนอกดูมองโลกในแง่ดีมาก เป็นเพราะไม่อยากให้ฉันและพี่ไฟเป็นห่วง แม่คะ
อ้าวทำไมวันนี้แกกลับมาเร็วจังไม่ทำงานเหรอ
วันนี้ไม่ได้ทำงานค่ะ หนูมีของขวัญให้แม่ด้วยนะ
ของขวัญอะไรอะดูลึกลับเชียว
เป็นไงคะแม่ วิกผมสวยไหม
สวย ต่อไปเนี่ยแม่ไม่ต้องกังวลเรื่องผมร่วงแล้วสิ
แม่ครับ ผมว่าแม่ไปตรวจที่โรงพยาบาลเถอะนะครับ เผื่อว่าแม่ป่วยเป็นอะไรอ่ะ พวกเราจะได้ไปเผชิญหน้าไปด้วยกันไง
มันถึงเวลาแล้วสินะ ฉันจะได้เลิกกังวลแล้วก็คลี่คลายสักที ไง หมอบอกว่ายังไงมั่งลูก ฮะแม่เป็นอะไรนี่พูดมาเลยแม่เตรียมใจเอาไว้แล้ว
แม่คะ หมอบอกว่า แม่ไม่เป็นอะไรเลยค่ะ ผลตรวจออกมาไม่เจออะไรเลยเนาะ
อืม
อ้าวนี่ที่ผ่านมา ที่ฉันเวียนหัวแล้วก็เหนื่อยง่ายผมร่วงเนี่ยเกิดจากอะไรล่ะฮะอธิบายยังไง
แม่ก็คิดมากเกินไปครับ ที่แม่เป็นแบบเนี้ยเพราะว่าแม่หักโหมทำงานหนักเกินไปไง
ใช่ หมอบอกว่าต่อไปเนี่ยแม่ต้องพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็อย่าคิดมากด้วย
งั้นที่ผ่านมาเนี่ยแกสองคนแกล้งฉันใช่ไหมเนี่ยฮะ
แม่ไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วค่ะ
ใช่ครับ รีบๆหายนะ
แม่คะ นี่ค่ะ หนูให้
ว้าว ขอบใจมากนะลูก
หนูขอให้แม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็อยู่กับหนูไปนานๆนะ แม่ แม่เคยเสียใจไหมอ่ะ ที่มีหนูเป็นลูกอ่ะ
ไม่เสียใจเลยลูกลดาเนี่ยเป็นของขวัญล้ำค่าที่สวรรค์ส่งมาให้แม่เลยนะ <laughs> แม่มีความสุขมากเลยที่เราเกิดมาเป็นลูกแม่
หนูก็มีความสุขมากๆเหมือนกันค่ะ ความสัมพันธ์แม่ลูก เป็นบทเรียนที่ยากที่สุดในโลก มีทั้งความขัดแย้ง แต่ก็มีความรักอยู่ในนั้นเหมือนกัน